เมื่อวานโชคดีนะไม่ได้โอนจองไปห้าพัน
มันไม่ใช่แล้วพี่ มันแปลกๆแล้วเนี่ยไม่ใช่แล้ว
แต่พี่เจอเมื่อวานเนี้ยติดต่อทางเพจถูกปะล่ะแล้วทีนี้เขาบอกว่าให้พี่มาจำห้าพันแต่ราคารถมันถูกเวอร์ไหม
เวอร์ แต่แต่แต่สภาพ
รถรถปีอะไรรถ
ปียี่สิบสองมั้ง
ปียี่สิบสองขายเท่าไหร่
มามาขายแสนเอ็ด
ปียี่สิบสองขายแสนเอ็ด
ใช่
มันแค่เอารูปมาแล้วแค่พี่จองเงินไปพันหนึ่งอ่ะมันก็ดีใจตายแล้ว
มันไม่ใช่แล้วพี่ มันแปลกๆแล้วเนี่ยไม่ใช่แล้ว
มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่ว่ารถปีนั้นสภาพนั้นราคานั้นแต่อย่างเงี้ยกว่าเราจะได้มาขายนะรถเราต้องเอาไปตรวจศูนย์ตรวจเสร็จปุ๊บรับประกันให้ลูกค้าด้วยว่ารถไม่เคยมีชนหนักไม่เคยมีจมน้ำเอาที่ว่า เขาไปดูมาให้เราแล้วแล้วถ้ามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เราเอากลับมาคืนเต็นท์คุ้มกว่าที่ร้านบอกแล้วว่ารถเอาคืนได้
ทีนี้กลัวที่สุดคือรถน้ำท่วมตอนเนี้ย
ที่นี่ถ้าชนหนักสองรถน้ำท่วมคืนเงินเต็มจำนวนไม่ต้องห่วงมีอยู่อย่างเดียวที่ผมทำก่อนพี่จะเอาไปผมเปลี่ยนของเหลวทั้งหมดเพราะพี่ยังไม่ไม่ต้องเอาไปทำพี่จะเอาคันนี้ผมก็เปลี่ยนของเหลวทั้งหมดให้พี่ไอ้เมื่อวานนี้จะจะให้โอนตังค์ห้าพันนี่มิตรชัวร์ๆไม่ใช่มิตรนะมิจฉาชีพนะไม่ใช่มิตรแท้นะอย่าไปหลงกลมิจฉาชีพ
ห้าพัน
ให้โอนตังค์ห้าพันแล้วไม่ได้อะไรเลยสรุปเคสนี้นะครับลูกค้าไปดูรถมาจากเพจช่องทางอื่นครับมีมิจฉาชีพให้ลูกค้าเนี่ยโอนจองไปให้ ห้าพัน บาทแต่ว่าราคารถนั้นน่าเหลือเชื่อมากลูกค้าเดินทางเข้ามาแล้วดูราคารถตอนนี้กลับไปตกลงกันว่าเรื่องราคารถเนี่ยจะดาวเท่าไหร่เดี๋ยวกลับมาสรุปตอนที่ลูกค้ามาออกรถกันใครสนใจครับอย่าลืมนะครับติดต่อลุงโอ๊ตที่อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ได้ครับ